สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงในการอัดยาแรงกับรายการฟ้าทะลายโจรในวันนี้นะครับวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2557 นะครับอยู่กับผมและนทนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนทก็หายไป 2 ครั้งนะ
ครับใช่ครับ
ติดภารกิจเล็กน้อยวันนี้กลับมาที่ตัวเลขเต็มๆนะ
อ่ะใช่ครับเดี๋ยวจะมาคูณกัน
โอเคนะครับก็ติดต่อผ่านกันทุกช่องทางทั้งช่องทางตรงนี้คือเว็บไซต์นะครับแล้วก็Facebook Twitter ของทั้งสถานีของทั้งเรา2คนเดี๋ยวจะขึ้นให้ รวมถึง call center 023080555 นะครับแล้วก็วิธีการรับสมัคร Blue Sky SMS News นะครับ กดดอกจัน 4142211 แล้วโทรออกนะ45 บาทต่อเดือนอ่ะพูดให้ฟังตรงนี้นะครับ
อืม
วันนี้มาถึงข่าวคราวก็ไม่มีอะไรนะฮะวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนถ้าให้ผมสรุปแบบสั้นๆเร็วๆวันนี้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งนำโดยอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการก็วันนี้มีการประชุมกันแบบไม่เป็นทางการหลังจากที่ตอนเช้าก็เดินทางไปสักการะพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้ว
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็มีข่าว สืบเนื่องมาจากเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา 44 ในรัฐธรรมนูญที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าถ้าจัดการกับปัญหาความขัดแย้งต่างๆไม่ได้ก็จำเป็นต้องใช้กฎหมายมาตรานี้
อืม
ซึ่งไอ้มาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญก็ต้องบอกว่าเป็นมาตราที่ให้อำนาจกับหัวหน้าคสช.ในการระงับปราบปรามหรือกระทำอะไรก็ได้นะฮะ
ครับ
เมื่อเห็นว่ามีสถานการณ์ทางการเมืองร้อนแรงแล้วก็ส่งผลต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม
ครับ
ซึ่งตัวพลเอกประยุทธ์เองก็บอกว่าจริงๆไม่ใช้หรอกมาตรานี้คืออยากจะให้คุยกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปใช้กฎหมายบังคับกัน
อืม ครับ
นอกเหนือจากนั้นวันนี้ที่ หลายสื่อนะครับเขาก็ไปพยายามที่จะขุดว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้น แต่ละท่านมีแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร เท่าที่ผมไปดูข่าวก็ต้องบอกว่าคือยังไม่เสนอดีกว่าเพราะว่าไม่ชัด
อืม
คือเหมือนกับว่าเขาเพิ่งประชุมกันนัดแรกวันนี้
ครับ
แล้วก็จะไปล้วงแล้วอะว่าคุณนี้อยากแก้ประเด็นไหนคุณนี้อยากแก้ประเด็นไหนแต่ละคนก็ไม่กล้าจะให้สัมภาษณ์
อ่า
เพราะว่ามันแค่วันแรกอะ นอกเหนือจากนั้นวันนี้วันที่ 5ความเคลื่อนไหวที่สำคัญก็คือวันนี้ทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือถึงตัวประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้ในวันที่
ครับ
12 พฤศจิกายนนั้นไม่พิจารณาไม่รับเรื่องถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกรณีทุจริตจำนำข้าว
ครับ ครับ
นะ ซึ่งความเคลื่อนไหวตรงนี้ล่าสุดนะครับ ผมเองก็อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะความเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็จริงๆเป็นความเห็นส่วนตัวของคอลัมนิสต์หลายคนก็เห็นไปในทางเดียวกันว่าวันพรุ่งนี้มีนัดกันนะครับเพราะว่าสนช.จะประชุมรับเรื่องของคุณสมศักดิ์คุณนิคมเข้าไปถอดถอนหรือเปล่าแต่ท่าทางจะไม่แล้วล่ะ
อืม ครับ อืม
แต่ดูพรุ่งนี้นะครับแต่ว่านะไม่ดีนะคือเท่าที่ดูความคิดเห็นของวิปสนช.เมื่อวานนี้วิปสนช.บอกว่าข้อที่1คือการประชุมในวันพรุ่งนี้เป็นการประชุมลับ
ไม่ดีนะ อืม ครับ ครับ
นะซึ่งพอเป็นการประชุมลับเนี่ยสังคมก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องประชุมลับแต่เมื่อคืนนี้ผมเองก็ไปนั่งเปิดดูรัฐธรรมนูญนะฮะปรากฏว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราว ที่ประกาศใช้อยู่ตอนนี้เขาก็ระบุว่าเวลาสนช.อภิปรายกันในสภาเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติว่าไปกล่าวพาดพิงถึงคนอื่นที่อยู่นอกสภา
ครับ
แล้วเป็นการกระจายเสียงกระจายภาพผ่านวิทยุโทรทัศน์
ครับ
แล้วไปกระทบกับคนอื่นในทางแพ่งในทางอาญาเดี๋ยวสนช.จะโดนฟ้องได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องประชุมลับก็ต้องเข้าใจท่านด้วยแต่ว่าประเด็นที่สนช.อ้างนะฮะว่ามาตรา
อืม ครับ
4 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็คือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค
ครับ
ของคุณนิคมและคุณสมศักดิ์อันนี้ฟังไม่ขึ้น
อืม
คือคนทำผิดเนี่ยอยู่ดีๆสนช.จะไปบอกว่าเฮ้ยจะไปคุ้มครองสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของคนทำผิดเนี่ย
อืม
คือมันไม่ควรป่ะ
ใช่
มันควรจะรับเรื่องไว้ก่อนแล้วให้ตัวคุณสมศักดิ์คุณนิคมอ่ะเข้ามานั่งในสภาแล้วอ้างมาตรานี้เองแต่อยู่ดีๆสนช.ก็
ครับ
อยู่ดีอ้างมาตรานี้ขึ้นมาซะอย่างนั้น ซึ่งมันเป็นมาตราที่มันไม่เข้ากับความผิดที่มันเกิดขึ้นไงแต่ลืมไปว่ามาตรา 5 ก็บอกให้ท่านปฏิบัติตามประเพณี
อืม
ซึ่งประเพณีการถอดถอนก็มีมาตั้งแต่ปี 40 ก็ 17 ปีแล้ว
ครับ อ่าฮะ
17 ปีก็เป็นประเพณีได้แล้ว
อ่าฮะ
รวมถึงมาตรา 6 ที่บอกให้ท่านทำหน้าที่แทนวุฒินะครับ มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นประเด็นล่าสุดผมก็เพิ่งโพสต์ไว้ใน Facebook เมื่อสักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมากับประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญยกเลิกไปแล้วพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญถือว่ายังประกาศใช้ได้อยู่หรือไม่
ครับ
ลองเข้าไปติดตามอ่านใน Facebook ดูครับทั้งหมดทั้งปวงคือความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้ไม่มีอะไรมากมีเท่านี้แหละ
ครับ ครับ
ฮะ
อืม
มาเราไปเรื่องอื่นกันดีกว่าครับ
คราวนี้เข้ามาที่เรื่องของเราครับมี
ครับ
ข้าวมียางมีแบงก์ชาติ
โอเค
เริ่มแรกคืออัปเดตทั่วไปก่อนกับคำสัมภาษณ์ของนายกประยุทธ์
โอเคครับ
ต่อเรื่องกรณีเหล่านี้
อือฮึ
คือพูดถึงเรื่องสต็อกข้าวก่อนว่าสต็อกข้าว 18 ล้านตันจากกระทรวงการคลังเนี่ยแบ่งเป็น ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่ยังไงเพื่อความเข้าใจตรงกัน
ครับ
แล้วเป็นพื้นฐานของตัวเลขคำนวณที่จะเอาไว้คำนวณในเบรกที่ 2 หลังจากมีกระดาน
อ๋อโอเค
ซึ่งอ่ะคือพลเอกประยุทธ์พูดตรงกันกับ TDRI
ครับ
TDRI คือหน่วยงานอิสระ
ครับ
ที่เก็บข้อมูลต่างๆนานาตลอดเวลาตัวเลขคงไม่ได้ตรงกันเป๊ะถึงขนาดแบบ
อือฮึ
กี่ล้านกี่แสนกี่หมื่นกี่พันไม่ขนาดนั้นแต่เอาว่าในภาพรวมแล้วไม่ได้มีส่วนต่างกันเยอะมาก
อืม อืม ฮะ ครับครับ
แล้วก็เอาว่าครับทั้งหมดเนี่ยสต็อกที่ค้างอยู่ตอนนี้คือ18ล้านตันถูกไหม
อือฮึ
แบ่งเป็นข้าวดี 10% ของ18ล้านตัน
อ่า
ก็คือ 1.8
อืม
คร่าวๆเลย 2คือข้าวดีใน18ล้านตันที่ยิ่งลักษณ์เหลือเอาไว้ตอนนี้เนี่ย2ล้านตัน
อ่า 2 ล้านตัน
เสื่อมคุณภาพ 70%
อ่า
70% ของ18ล้านตันคือ13ล้านตัน
13 ล้านตันเสื่อม อืม
13เสื่อม2 ดี
2 ดี
13บวก2ได้
15
15 15ลบกับ18ที่มีอยู่ในคลังคือ
3
3 3เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะข้าวหาย
หาย3เลยเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อ
บางคนบอกหายเป็นแสนแต่ว่าพอมาคำนวณอย่างเงี้ยหาย3ตรงกับ TDRI นะ
อือฮึ
ที่เก็บข้อมูลวิจัยมาตั้งแต่ตอนก่อนมีนโยบายนี้จนกระทั่งนโยบายนี้จบไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีการครับนี่การให้สัมภาษณ์ของคุณนิพนธ์พัวพงศกรของ TDRI บอกว่ายังมีการทุจริตจนข้าวหาย 2.9 ล้านตันสอดคล้องกับ 3 ถูกไหมฮะ
ก็เกือบ 3 พอดี อืม
แล้วก็บอกว่าเกิดจากผู้มีอิทธิพลทางการเมืองใช้อำนาจในการนำข้าวเปลือกข้าวสารจากโรงสีในโครงการไปขายผู้ส่งออก
อือฮึ
พ่อค้าเข้าถุงต่างๆนานาซึ่งวิธีการโกงเนี่ยก่อนจะเข้าไปสู่คำนวณขอตรงนี้ให้หมดเลย
โอเค
เขาบอกวิธีการโกงเนี่ยเกิดขึ้นสำเร็จแล้วทั้งสิ้น
ครับ
แล้วก็มูลค่าทุจริตต่างๆนานาก็แบ่งเป็น ถ้าใครจำได้
อืม
การโกงจำนำข้าวเนี่ยมันมีโกงได้ทั้งหมด4ขั้นตอน
ครับ
4ขั้นตอนของการจำนำข้าวมีการโกงเกิดขึ้นทั้งหมด
อือฮึ
รวมวิธีการในการโกงจำนำข้าวทำได้ทั้งหมด20วิธีการซึ่งเราเคยพูดไปแล้ว
อืม อ่า
ซึ่งจะไม่แตะตรงนั้นแต่ว่าในกรณีของ TDRI เนี่ยก็มีการพูดถึง4ใน20วิธีการ
อ๋อ
ที่ไปโกงจำนำข้าว
โอเค
แล้วมีหลักฐานปรากฏชัดที่จะทำให้ ไปสู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมต่อไป
อืม ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าการทุจริตเนี่ยเกิดจากการใช้อำนาจของรัฐโดยตรงในการจัดการสต็อกและการระบายข้าว
ครับ
ใครอะ
อืมก็รัฐบาลนี่กระทรวงพาณิชย์เหรอ
กระทรวงพาณิชย์ ไม่ใช่ข้าราชการกระทรวงนะหมายถึงแบบหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ที่นักการเมืองในรัฐบาลที่แล้วส่งคนไปนั่งเฝ้า
อ่า โอเค
นั่นคืออย่างอคสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อคสอตก
สุดท้ายพฤติกรรมมันก็บ่งบอกตรงที่ว่าเขาก็ไม่สามารถส่งข้อมูลตัวเลขสต็อกไปชนกับคลังได้
อืม อืม
คือคลังเป็นฝ่ายบัญชีว่างั้นเถอะ
ครับ
พาณิชย์เป็นฝ่ายแบบคุมสต็อกระบายขายเข้าขายออกยังไงไหม
อืม
ก็ส่งตัวเลขไปไม่ได้แล้วก็ล่าช้ามากซึ่งถ้าเกิดโปร่งใสจริงมันควรจะปิดบัญชีได้นานแล้ว
อืม ครับผม
คราวนี้เขาบอกว่าโรงสีบางแห่งก็มีการเอี่ยวกับรัฐด้วย
อืม
มูลค่าทุจริตทั้งหมดเนี่ยต่างๆนานาทั้งสิ้นอย่างน้อย 1.1 แสนล้านบาท
ครับ
คือการโกงในที่นี้คือแทนที่จะตกอยู่กับประชาชนเนี่ย1 แสนล้านเนี่ยกระจายไปกับกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลที่แล้วทั้งสิ้น
อืม อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าหลักฐานที่เอามาเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ได้มี4วิธีการด้วยกัน
ครับ
นั่นคือ 1 มีตัวเลขการส่งออกของกรมศุลกากร
อืม
ที่พบว่า ไม่ปรากฏตัวเลขการระบายข้าวแบบ G2G
อืม
รัฐบาลไม่เปิดเผยตัวเลขส่งออกแบบ G2G ได้ทั้งปริมาณและราคาอ้างว่าเป็นความลับ
อืม อืม
คนที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าเปิดเผยไม่ได้เป็นความลับคือใครครับ
ใช่ครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์
อืม
ที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นทั้งคนใหม่คนเก่าทั้งแบบคุณ
บุญทรง
บุญทรงคุณนิวัฒน์ธำรงและคนที่เกี่ยวข้องถูกไหมครับ
เอ่อ ครับ
แล้วคราวนี้พอมองย้อนกลับไปอ้าวทำไมทำเป็นบอกว่าเป็นความลับล่ะทั้งที่จริงๆบอกได้
อืม ฮะ
ก็พอย้อนกลับไปชนกับตัวเลขศุลกากรบอกว่าไม่พบจริงๆด้วย
อ๋อ
มันเลยเข้าไปอยู่ในสำนวนบางส่วนที่ประมาณว่า2คนนี้มีเอี่ยวหรือเปล่า
อ่าฮะปปชกำลังดูอยู่นะ
กำลังดูอยู่ถูกต้องครับ
เรื่อง G2G เนี่ย
แล้วไม่นานนี้ก็ใกล้จะเรื่องออกมาแล้ว12 พฤศจิกาใช่ไหม
อ่า ครับผม
แล้วก็อันนั้นไม่ใช่เรื่องของ2 คนนี้
อันนั้น ไม่ใช่เรื่องของสองคนในเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ส่วนคุณบุญทรงตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน
อันนี้ประเด็นหนึ่ง ใช่ สอบสวนสืบสวนต่อไปเนาะ
ครับผม
ข้อ2ครับวิธีการถัดมาคือมีการเห็นหลักฐานที่บอกว่าเปิดให้มีการยื่นเสนอราคาซื้อข้าวของรัฐ
อืม
คือเสนอซื้อนะเอกชนมาเสนอซื้อนะแต่ไม่รายงานข้อมูลปริมาณและราคาขายให้พ่อค้าแต่ละรายรวมทั้ง
อือฮึ อืม อืม
การที่มีพ่อค้าไม่กี่รายเท่านั้นที่ซื้อข้าวจากรัฐได้โดยการเสนอราคา
อืม
เป็นเหมือนแบบ
อืม หัวประมูล
เชิงหัวแล้วก็ เขาเรียกอะไรจำกัด คนที่เข้ามาในระดับหนึ่งละ
อืม
หลักการที่เขาโกงข้าวคล้ายๆกับหลักการที่เขาโกงน้ำในตอนพรก
ครับ
350,000 ครับอยู่ๆก็ใครก็ไม่รู้8คนมาเข้าแถวเรียงกันซึ่งรู้จักกันหมดแล้ว
อืม อืม อ่า
พอเข้ามาถึงที่งานประมูลเสร็จปุ๊บบอกประมูลโปร่งใส
<laughs> ใช่
แต่ก่อนที่จะถึงวันประมูลเนี่ยบอกแล้วว่าเธอเอาโมดูลนี้เธอเอาโมดูลนี้เธอเอาโมดูลนี้
อ่า คือแบ่งกันเสร็จแล้วอ่ะ
แบ่งกันเสร็จแล้วแล้วที่มันชัดเจนที่สุดคือพิลึกที่สุดคือ
อ่า
สมมติเขาบอกว่าราคาที่พึงจะโอเค
อืม
ควรจะเป็นเท่านี้บาทไอ้บริษัทที่พร้อมประมูลก็เอามาบอกเลยว่าฉันเสนอเท่านี้บาท
อืม อืม
ห่างกันบาทหนึ่ง
อืม
คือเราเคยไปงานของ ที่หน่วยงานของเกี่ยวกับวิศวกรรมเขาโชว์เลขให้ดูนะสมมุติเกณฑ์ตั้งไว้
ครับ
30,000 ล้านไอ้บริษัทนี้มา
อืม
29999 หมื่นล้าน
อ๋อ
เสมือนจริงๆรู้ราคาว่าห้ามเกินเท่าไหร่เลยทำให้ไม่เท่ากันซะทีเดียวเพราะเท่ากันอาจจะน่าเกลียดเกินไป
อืม
เลยตัดลดลงมา1อะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งแบบมันชัดเจนว่า
คือไอกระบวนการของการประมูลจริงๆแล้วคุณผู้ชมถ้าสมมติคุณผู้ชมดูเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตมันมีหลายรูปแบบมากนะ
ครับ ถูก
มันมีแม้กระทั่งการเอาสมมติมี8ทีมเนี่ยเข้ามาประมูลนะ
อืมอืม
ก่อนมันเข้ามาประมูลมันเซ็ตกันไปแล้วด้วยนะว่าใครจะทำเป็นยอมแพ้
ถูก ใช่เหมือนเล่นวอลเลย์บอลเลยครับ
เออ ใครจะทำเป็นแพ้ใครจะทำเป็นชนะ
เออ
ไอคนที่ทำเป็นแพ้ก็เล่นบทเหมือนเล่นละครช่อง7ช่อง3ตอนกลางคืนเออฉันแพ้ดีกว่าแต่มันคุยกับคนชนะมาแล้วว่าถ้าฉันแกล้งแพ้นะพอแกชนะนะแกต้องเอาส่วนแบ่งมาให้ฉันด้วยเพราะว่าฉันแกล้งแพ้
ใช่ใช่ ใช่ ฉันจะยังไง อะไรอย่างนั้นเป็นต้น
แบบเนี้ย
อืม
อืม นะ
เรียบร้อยแล้วอันที่3ครับหลักฐานการทุจริตข้าวถุงที่ตรวจพบโดยคณะกรรมาธิการวุฒิสภา
ครับ
เรื่องข้าวถุงเนี่ยคือครั้งที่2ที่หมอวรงค์เนี่ยอภิปรายในสภา
อ๋อ
จำได้ไหมปีแรกคือเปิดโปงเสี่ยเปียง
อ่า
โยงไป G2G ไม่ได้ขายจริงต่างๆนานา
อืมอืม
กำลังอยู่ในคดีเป็นคดีอยู่ตอนนี้ ปีที่ 2 พูดถึงข้าวถุงแล้วก็มีการให้ตัวเลขโชว์มาว่า
ครับ
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยรัฐมนตรีช่วยบางคนก็บอกว่าจะเอาข้าวบางส่วนไปทำข้าวถุง พอเอาข้าวไปทำข้าวถุงเสร็จปุ๊บปรากฏว่าแล้วเอาข้าวถุงนะเหตุผลที่ขอทำข้าวถุงเนี่ยไปอ้างคนจนไปอ้างกลุ่มมุสลิมทางภาคใต้ที่ยากจนว่าจะทำข้าวถุงไปแจกเขา
อืม ครับ อืม
พอไปเช็คเสร็จปุ๊บไม่มีข้าวถุงส่งไปถึงมือเขาเลย แต่ท่านแบบอาจจะไม่รู้ว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือ
อืม
ในห้องประชุมว่า
อืม
มีการไปบอกว่าฉันจะของบเพื่อเอาข้าวมาใส่ข้าวถุงไปแจกเธอ
อืม
แต่เธอไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาจะเอามาให้
อืม
แล้วข้าวก็ไม่มีจริงๆ
นั่นน่ะสิ เออ
อันนี้คือ3นะนี่คือวุฒิสภาเจอ
ครับ
4. ปัญหาข้าวหายที่ตรวจสอบโดยคณะอนุกรรมการปิดบัญชีของกระทรวงการคลังเนี่ย
อืม
เกี่ยวพันกับที่ประเทศไทยยังมียอดการส่งข้าวนึ่งทั้งที่ไม่ได้มีการอนุมัติการสีข้าวนึ่งในโครงการเลย
ครับ
เนี่ยมีการโยงกับจำนำข้าวทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย2
อืม
ล้านตัน แล้วก็มีการเปลี่ยนเกณฑ์ต่างๆนานาทั้งหมด
อืม ครับ
เหล่านี้เนี่ยก็คือสรุปได้ว่าโกง
ครับ
อยู่นี่คือข้อมูลทางวิชาการ แล้วก็ข้อมูลการโกงเหล่านี้ก็จะอยู่ที่ปปช.สืบสวนต่อไป
อืม อืม ครับ อืมนี่วันนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าวันนี้ที่โรงแรมอมารีเอเทรียมอ่ะ
ครับ ครับ
สำนักงานสนับสนุนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวร่วมกับ TDRI นั่นแหละ
อ่า
เขาไปสัมมนาสู่แนวคิดใหม่ของนโยบายอุดหนุนภาคเกษตร
ครับ
บทเรียนจากนโยบายจำนำข้าวคือดร.นิพนธ์พัวพงศกร
อืม
หัวหน้าโครงการวิจัย ออกมาคือจริงๆแล้วมีตัวเลขเพียบเลยฮะแต่เขามาสรุปบอกว่า นโยบายจำนำข้าว
ครับ
ไม่ควรมีอีกต่อไปนะในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ
ถูก
ไม่ควรมีนะ
ไม่ควรจริงๆ
แล้วซึ่งวันนี้จริงๆแล้วนะจริงๆไม่รู้นดมีหรือเปล่าวันนี้ผมเห็นข่าวนี้ผมก็ตกใจ
9 ปะ
นี่วัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ยอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ช่วงหลังๆยังออกมาเถียงอีกอ่ะ
เดี๋ยวนะก่ อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยคือเขามาเถียงคุณนิพนธ์ใช่ไหมคือวันนี้คุณนิพนธ์ออกมาเปิดตัวเลขใหม่
เออ ใช่ฮะ อืม
ว่า สิริรวมยอดเงินทั้งหมด ที่ใช้สำหรับการจำนำข้าวเนี่ย
อืม
ซึ่งใช้เงินกู้นะไม่ได้ใช้เงินที่มีอยู่นะ
ครับ
คือจำนำข้าวเนี่ยใช้เงินไปทั้งสิ้น 9.85 แสนล้าน
โอ้โห
แปลสั้นๆแปลว่าอีก
เกือบล้านล้าน
15,000 จะถึงล้านล้าน
ล้านล้านนะคุณผู้ชม1 ล้านล้านบาทอ่ะ
ถูก
ไม่รู้จะไปหาเงินจำนวนนี้ดูจากไหนอ่ะ
2 ล้านล้านเถียงแทบตายจำนำข้าวออกมาลอยไปลอยมาสุดท้ายได้ละ1
นั่นดิ
ล้านล้านแล้วตกไปที่คน
เออ
ลูกน้องเขาเท่าไหร่เป็นหลักแสนล้านเงี้ย
เออ นั่นดิ
แล้วคราวนี้ครับเราก็จะเอาโจทย์นี้ที่เป็นโจทย์ตัวตั้ง
อืม
มาคำนวณไปมา
อืม
จนกระทั่งได้ผลขาดทุน
อืม
ที่เราตั้งสมมติฐานเอาไว้
ครับ
จากเลขที่มีทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
ท่านั้นเนี่ยอยู่หลังเบรกแต่นี้ขอแปะเอาไว้ก่อนนะว่า
โอเค โอเค
9.85 พอเขาบอก 9.85 เสร็จปุ๊บนิวัฒน์ธำรงร้อนตัวเลยพูดว่า
นิวัฒน์ธำรงพูดเต็มไปหมดเลยคือผมอ่านข่าวคุณนิวัฒน์ธำรงผมงงมากว่าคุณนิวัฒน์ธำรงพยายามกำลังจะเอาตัวเลขตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้มาเต็มไปหมดคือคุณนิวัฒน์ธำรงพยายามจะบอกว่าสิ่งที่ทั้ง TDRI สิ่งที่ทั้งปปช.กำลังเอาไปคำนวณตัวเลขหรือว่าคณะกรรมการชุดต่างๆคำนวณอยู่เขาไม่ได้คำนวณตัวเลขข้าวที่รัฐบาลที่แล้วขายได้
คำนวณเราก็มี
เรามีใช่ไหมอ๋อเรามีใช่ไหมคุณนิวัฒน์ธำรงตอนนี้ก็
เพี้ยนป่ะคือตอนอยู่ในตำแหน่งเนี่ยตอนอยู่ในตำแหน่งเนี่ยไม่พยายามชี้แจงอะไรทั้งสิ้นตอนชี้แจงจำได้ไหมครับมันมีภาพเหตุการณ์ถ้าเกิดมีคลิปก็ได้นะที่มันตั้งโต๊ะแบบเรียงเอาไว้ที่กระทรวงพาณิชย์อะแล้วนักข่าวก็บี้ถามบี้ถามแล้วก็มีคนเอามาตัดต่อคลิปล้อเล่นว่าแบบนึกไม่ออก
เพี้ยนไปแล้วนะ ครับ คุณบุญทรงคุณณัฐวุฒิใช่ไหม
คันหูจิบกาแฟเป็นแบบสิบสิบรอบแล้วตอบนักข่าวไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
ครับคือสุดท้ายนะฮะคุณนิวัฒน์ธำรงบอกว่า รวมกับการใช้เงินของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อีก 9.4 หมื่นล้านบาท ดังนั้นยอดภาระหนี้เงินกู้จำนำข้าวจึงมีรวมกัน 635,000 ล้าน เมื่อขายข้าวที่เหลือ 16.2 ล้านตันเป็นเงิน 2.43 ล้านบาทและนำเงินรายได้นี้ไปคืนเงินกู้ก็จะเหลือภาระหนี้สินจากโครงการนี้ 300,000 ล้านบาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่อ้างว่า
คือเขา
700,000 ล้านคือผิด นิวัฒน์ธำรงเขาบอกแบบนี้
ซึ่งเขาอ่ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดให้เราแตกประเด็นแล้วความเข้าใจผิดของเขาเนี่ยนะครับ
หรือว่าเราต้องอ่านละเอียดก่อนนะ
หลังจากมีการรัฐประหารรัฐบาลปัจจุบันได้มีเงินกู้มาเพิ่ม 90,000 ล้านที่เอาไปโปะหนี้ช่วยคืนหนี้ให้ชาวนาที่แบบ
ช่วงแรกๆอ่ะ
ถูกนี่คือเขาควรจะออกมาขอบคุณรัฐบาลนี้ด้วยซ้ำ
ที่แจกกันอ่ะ
ที่ยังไงก็แล้วแต่เอาเงินไปคืนชาวนาให้ได้เพราะรัฐบาลของเขาเนี่ยนะติดหนี้ชาวนามาครึ่งปีซึ่งคือ6เดือน
คือไม่จ่ายเลยอ่ะ
ซึ่งคือ 94,000 ล้านบาทเป็นชาวนาเป็นแบบล้านคนคนละประมาณแสนโดยเฉลี่ยถูกไหมครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่ายอดดังนั้นเขาใช้คำว่าดังนั้นยอดภาระหนี้เงินกู้จำนำข้าวจึงมีรวมกัน 6.35 เขาพูดเสมือนว่าพอกู้เพิ่ม 90,000 ทำให้ ยอดเงินกู้ที่เป็นภาระทั้งหมดเป็น 6.35 ซึ่งไม่ใช่
คือมันเพิ่มขึ้นคือเขารวมส่วนหมดรวมหมดเลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยเงินกู้จำนำข้าวเนี่ยมันเกิน 700,000 ล้านไปแล้วด้วยซ้ำไป
ครับ
แล้วอยู่ๆ 6.35 คือเลขที่เขางงแล้วมาจากไหนไม่รู้โดย logic ที่มันเข้าใจได้ว่ามันเกิน 700,000 ล้านไปแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยกรอบเงินกู้จำนำข้าวมันมีอยู่เท่าไหร่ 500,000 ล้านเท่านั้นถูกไหม
ครับ
แล้วในมันเป็นตุ่มตุ่มหนึ่งที่ค้างเอาไว้อยู่ห้ามขึ้นห้ามลงอะไรเงี้ยคือต้องแบบเต็มตรงนี้เท่านั้นซึ่งโดย การบริหารที่ดีถ้าตุ่มเนี้ยอยู่ๆกู้มาเต็มเลยจำนำข้าวถูกปะ ถ้าบริหารดีก็ไปขายข้าวซะสี่ตอนปี54 5ตอนรัฐบาลขายเสร็จเงินกลับมาตุ่มก็จะแบบ
ลดลง
มีพื้นที่เหลือให้กู้เพิ่มถูกไหมอันนี้ไม่500,000 ล้านก็ค้างอยู่อย่างนั้นแหละอยู่ๆปี56ที่ตัวเองนั่งอยู่ในครม.เนี่ย มามีหน้ามาขอเงินเพิ่มอีก 270,000 มีมติแบบปลาย55เนี่ยขอเงินเพิ่มอีก 270,000 แล้วก็มีคนทวงว่าไม่ได้เพราะตุ่มแต่แรกเนี่ยมันบอกว่า 500,000 ถ้า 270,000 เป็น 770,000 สิไอ้ 270,000 ส่วนนั้นเนี่ยเลยทำไงก็ไปควักสภาพคล่องธกส.ออกมา แล้วคราวนี้เนี่ยเอาว่าหนี้จำนำข้าวที่เป็นกระทรวงการคลังกู้ก็ก้อนหนึ่งแหมะเอาไว้ก่อน
ฮะ
แล้วก็หนี้ส่วนอื่นที่ต้องไปคืนธกสก็อีกก้อนหนึ่งแหมะเอาไว้ก่อนคือทะลุ700,000 ล้านไปนานแล้ว แล้วไอ้6กว่านี้มาจากไหนงงมากแล้วคราวนี้เอาว่าต่อให้ขายข้าวได้เนี่ยตัวเลขขายข้าวของเขาเนี่ยครับขายได้แบบเลขต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเนี่ย
ได้สักกี่ตัน
เขาบอก 16 ล้านตันที่จะขายได้ขายได้2ล้านล้านกว่าๆซึ่งแบบเป็นไปไม่ได้เพราะว่าด้วยความสามารถของพรรคของเขาเองรัฐบาลของเขาเองเนี่ยในช่วงที่เขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาขายข้าว2ปี9เดือน2วันเนี่ยนะ
อืม
ขายข้าวทั้งหมดได้15ล้านตัน
อ่า2 ปี15
ถูกปะ
ล้าน
2ปี15ล้านตันแต่เงินที่เขาได้มาเนี่ย 180,000 ล้านเท่านั้น
แสดงว่าตันหนึ่งไม่กี่บาท
ตัน 12,000 แต่ต้นทุนตัน 28,000 คือ
อืมต้นทุนในการจัดการทั้งหมดอ่ะ
ถูกแล้วเขาเอาว่าในการสีจนเป็นข้าวสารนะอันนี้คือเลขมหภาคนะครับถ้าไปแตกกันเนี่ยแล้วดูขี้โม้ดิ
อืม
แบบไม่ไหว
อืม
อ่ะเขาบอกว่าเขาถ้าขายได้16ล้านตันเขาจะได้เงิน 2.4 ล้านล้าน
อืม
แต่สิ่งที่เขาทำจริงๆเนี่ยขายข้าว15ล้านตันมาแล้วถูกปะ
อืมเขาได้เท่าไหร่
ซึ่งไม่ได้ต่างกับ16ใช่ปะ15 16พอกันใช่ปะแต่ในสมัยเขาทำได้แค่
เออ
180,000
180,000
แต่เลขที่เอามาด่าคนอื่นกลับเนี่ยไปโม้ไปถึงแบบ 2.4 ล้านล้านคือแบบอยู่ๆคิดเองแล้วก็แบบ
คิดเองว่าตัวเองจะขายข้าวได้ตันหนึ่งประมาณสัก30,000มั้ง
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วลืมว่าตัวเองเป็นคนทำให้ต้นทุนมากขึ้นแล้วสูงขึ้นเยอะมาก
อืม อืม อืม
แล้วเอาว่าไอ้เลขทั้งหมดที่เป็นสมมติฐานเหล่านี้เนี่ยจะเอามาเขียนกระดานให้เพราะตอนนี้ไม่มีกระดานแล้วคันมาก
อืม เออ คือผมสรุปตรงนี้นะครับผมเคยสรุปไปแล้วครั้งหนึ่งขอเวลาสั้นๆ1
ครับ
นาทีตรงนี้คือ
อ่ะ
ผมว่าใครก็ตามที่เป็นทีมทนายหรือว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลที่แล้วนะ คือผมว่าเลิกเถียงเถอะว่าโครงการจำนำข้าวเป็นโครงการที่ดีคือเลิกคุณจะไปหาข้อกฎหมายมาแย้งปปชแย้งสนช
ถูก
หรือว่าศาลฎีกาหรือว่าอัยการสูงสุดนะคุณไปหามาเหอะ
ครับ อืม
แต่ในความรู้สึกของคนทั่วประเทศอ่ะเขารู้สึกไปเหมือนกันหมดแล้วว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ห่วย
อืม
และเป็นโครงการที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่เรื่องของคุณคุณจะไปทำยังไงก็ได้ให้ยิ่งลักษณ์ไม่ติดคุกหรือไม่โดนถอดถอนในข้อกฎหมายเพราะผมเชื่อว่าคุณเป็นทนายที่รับเงินมา
อืม อืม
หน้าที่ของคุณคือคุณต้องทำให้เจ้านายคุณไม่ติดคุก
สิ่งเดียวที่ทำมันทำได้หมดมันจะเว้นเอาถุงขนมไปที่ศาลอย่างเงี้ยไม่ต้องมุกอันนี้มุกเก่าก็ไม่ควรจะใช้อีกต่อไป
เออนะ
แล้วก็ก่อนจะเบรกนิดนึงครับคือ
อืม
ก่อนที่เราจะบ่มจำนำข้าวก่อนที่เข้าสู่ตัวเลขใช่ไหมครับแล้วความรู้สึกที่ว่าทุกคนในประเทศรู้สึกทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม อืม
มันมาจากการเอาตัวเลขทางวิทยาศาสตร์
อือฮึ
เก็บข้อมูลมาโดยที่เขาเอามากันอย่าง TDRI เนี่ยเขาก็ไม่ได้มโนเลขขึ้นมาเขาก็เก็บข้อมูลจากแบบสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ดูด้านปริมาณทั้งหมด
อืมอืม ครับ อืมอืม
ศุลกากรดูส่งออกแล้วก็
อืม
ค้าในประเทศอะไรยังไงเท่าไหร่
อือฮึ
กระทรวงการคลังสบนคนที่ ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์
อืม
เอาเงินไปแบบใช้อ่ะที่ไปกู้มาก่อนเงี้ยหรือธกส.คนที่ดูแลโดยตรงทั้งหมดทุกคนมีตัวเลข
อืม
มันก็มีหน่วยงานอย่าง TDI เอามารวม
ครับ
แล้วก็คิด
อืม อืม
โดยมันสมอง
อืม
เลขกลั่นออกมาได้ 9.85 แสนล้านคือเงินกู้ทั้งหมดที่เอาไปใช้จำนำข้าว
ครับ อืม อืม
ถูกไหมขายได้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าคนทำมาค้าขายดีๆก็ควรจะขายให้มากกว่าทุนจะได้กำไร แต่เนี้ยอ้างชาวนาขายต่ำกว่าไม่มากไม่เป็นไรแต่เนี้ยต่ำกว่าจนเป็นแบบจะ
ยังทำไม่ได้
80% คือจะทำไปทำไมแล้วในอีก บทสรุปหนึ่งคือสุดท้ายแล้วเงินที่ใช้ไปทั้งหมดที่อ้างว่าให้ชาวนาเนี่ยผลมันออกมาแล้วว่ามันมีการโกงจนกระทั่งชาวนาได้รับแค่นิดเดียวเพราะฉะนั้นนโยบายจำนำข้าวไม่ใช่เพื่อชาวนาไม่ใช่เพื่อคนจนแต่เพื่อลูกน้องที่รอแบบรับน้ำ
เออ อืม อืม อืม
จากการโกงต่อมาอีกทอดหนึ่งอะ
อืมแล้วรับเยอะด้วยหรือเอาเราจะเบรกเลยไหมครับ
เราจะนิดนึงขอคุณสมหมายก่อนคือคุณสมหมายเขาก็บอกเอาไว้นะครับซึ่ง
โอเคคุณสมหมาย
เอาว่าการคาดการณ์ของคุณสมหมายซึ่งมีตัวเลขมาจากกระทรวงการคลังมากมายเนี่ยบอกว่าโครงการจำนำข้าวมีผลขาดทุนสูง 6-7 แสนล้านบาทเราคำนวณด้วยการบวกไปมาของเราก็ได้ประมาณ7แสนล้านกว่าๆถ้าเราบวกด้วยการที่เป็น
อืม อืม
กลุ่มการเมืองตรงข้ามเนี่ยอาจจะมากหน่อยแต่มากกว่านิดนึงแต่ก็คือไม่ได้แบบตัดจากข้อเป็นจริง
อืม อืม
มากขนาดนั้น
ครับ
เขาบอกว่า 6-7 แสนล้านนี้สุดท้ายก็ตกเป็นเงินภาษีของคนทุกคนในประเทศการใช้หนี้ขาดทุนจำนำข้าวมีทางแก้เดียวคือต้องใช้หนี้
อืม
และคาดว่าอาจจะใช้มากกว่า30ปีหรือต้องใช้หนี้จำนำข้าวกันถึงรุ่นหลาน
อืม ครับ
แล้วก็คุณสมหมายเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องเข้ามาแล้วพยายามคิด
วิธีการใช้หนี้ใช่ไหม
วิธีการใช้หนี้เช็ดขี้ของคุณกิติรัตน์ทั้งหมดเนี่ยนะ
อืม
พอพูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานมั้งรายการของคุณอรรถวิทย์นะฮะ
ครับขอชัดๆเหรอ
ขอชัดๆเขาก็มีการเอา Facebook คุณกิติรัตน์ที่สรุปใจความก็คือคุณกิติรัตน์เนี่ยอยู่ก็มาโพสต์ Facebook แล้วก็ด่าคุณสมหมาย
อืม
คือเอาจริงๆไม่ต้องทำเป็นแกล้งชมนู่นนี่นั่นคือด่าคุณสมหมายโดยตรง
อืม อืม อืม
แล้วก็ใช้คำพูดจั่วหัวของบทความว่าโง่หรือแกล้งโง่ แล้วก็ทำเป็นเตือนคุณสมหมาย
อืม
ตอนในรายการว่า อย่าไปก่อนหนี้รัฐบาลใหม่เขาล่ะ
อืม
แล้วคือแบบคือมันมีคนอย่างนี้จริงๆอยู่ในโลกใบนี้คือไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยแบบ
ตัวเองอะก่อนหนี้มาเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ตัวเองก่อนนี้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยของการมีรัฐมนตรีคลังแล้ว
เออ
ยังจะไปแบบ
ยังจะไปเตือนรัฐมนตรีคนอื่นว่าอย่าก่อหนี้
ว่าเขาอีก ถูกแล้วในระหว่างที่เตือนเขาดันมาแขวะกัดไทยเข้มแข็งอีก
ประหลาดเว้ย อืมอืม
สุดท้ายแล้วเขาจบบทความว่าอะไรรู้ป่ะคนเราจะเป็นคนดีได้ไม่จำเป็นต้องด่าคนอื่นหรอกครับ <laughs> เข้าใจป่ะ
แต่ตัวเองด่าคนอื่นมาทั้งบทความเลยเหรอ
แต่ ตัวเองด่าคนอื่นมาทั้งบทความประมาณ 80% สุดท้ายมาจบอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
คือแบบ ไม่ไหวแล้วอะคือการเข้าไปในพรรคเพื่อไทยมันเป็นการแบบฟอกเลือดให้ออกมาแบบไม่มี
เออ
logic ที่เป็นคนปกติแล้วหรือยังไง
เออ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 ตลกดีเหมือนกันอืม
นั่นแหละคุณสมหมายก็พูดถึงบอลเนี่ยฮะคือการออกพันธบัตรระยะยาวมากซึ่งก็ยังต้องดูกันอีกว่าจะ
ครับ
work ไหมเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะซื้อ
อือฮึ
ระยะยาวขนาดนั้น
อืมอืม
เงินเขาก็ไม่ได้จะพร้อมจะมีแล้วอีกอย่างหนึ่งการซื้อบอลที่ออกมาจากการสูญเสียของรัฐบาลที่แล้วแล้วถ้ารัฐบาลนี้ยังไม่ได้มีธงที่ชัดเจนในการเอาผิดคนที่ทำผิดจนคนไทยต้องควักเงินมาช่วยซื้อบอลอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ อืม อืมอืม
คนไทยก็ไม่พร้อมซื้อบอล
นั่นดิ
คือก่อนที่จะเอามาขายอ่ะเอาไปเข้าคุกไปให้เสร็จก่อน
ถูกเออไม่งั้นคนก็งงสิครับว่าอยู่ดีๆฉันทำไมคือผมเองอ่ะมีถ้าพูดนะทรัพย์สินที่ผมมีเมื่อเทียบกับทรัพย์สินของคนที่โกงจำนำข้าวไปผมเชื่อว่าผมมีน้อยกว่าคนพวกนั้นเป็น10 ล้านเท่านะแต่อยู่ดีๆเวลาใช้หนี้อะคนพวกนั้นสุขสบายนะ
ครับ
แต่ผมเองเนี่ยจนกว่าเขาเป็น10 ล้านเท่านะ
เขาหาร ออกมานะครับ
ผมต้องใช้แทนน่ะ
มีคนหารตัวเลขมาหารจากเฉพาะคนที่ยื่นภาษีนะ
อืม
หารออกมาว่าคนไทยที่เสียภาษีเงินได้ทุกคนเนี่ยจะถูกเฉลี่ยภาระจำนำข้าวต่อคนคนละ
เท่าไหร่
240,000
ทั้งหมดใช่ไหมฮะทั้งก้อน
ทั้งก้อนมาหารแต่เฉพาะคนที่เสียภาษีเงินได้นะซึ่งมีแบบ
เออ ไม่กี่ล้าน2 ล้านนะ
เสียเงินจริงอ่ะ2 ล้านแต่ยื่นแบบอ่ะ10 ล้านเขาหารจากหลัก10
เออ 10 ล้าน
ล้านแล้วเอาว่าแบบ
อ๋อหารจากหลัก 10 ล้านแล้วคิดดูหารจาก
240,000
หลัก10 ล้านแล้วเสียจริง 2 ล้าน
ใช่ อะไรเงี้ย
โอ้โห เออ
คือเขา
240,000สำหรับผมเงินเยอะมากนะ
แล้วเราก็ยังงงนะว่า
<laughs>
เราก็ยังงงนะว่าเฮ้ยเขาก็ยังไม่ได้สำเนียกสำนึกในเข้าไปในอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
เออ ทุกวันนี้ยังออกมาเถียงอยู่เลยว่าไม่ผิด
ถูกก่อนเบรกขออนุญาตบอกให้ไปตักน้ำแล้วชะโงกไปดูหน่อย
อืม ใช่ไหม
ทำให้มีใครบอกเขาเลย
โอ้ตายละ อ่ะโอเคหลังเบรกกลับมาเดี๋ยวเราขอเตรียมกระดานก่อนวันนี้ขอเป็นขอชัดๆหน่อยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจะเป็นกระดานไว้บอร์ดนะ
ใช่ไม่เราเอากระดานของเราที่เราเคยใช้ปกติอยู่แล้ว
อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแตกตัวเลขรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าวสักครู่เดียวครับ